ตอนเช้าไปนะจะไปกองเฟือง ตอนบ่ายมาล้างบ่อปลาเนาะจ้ะเนาะ Bigone สวัสดีครับ <laughs> อื้อหือ เพราะว่าปลามีแต่ตัวอ้วนเนาะจ้ะเนาะ ปลา ปลาหางนกยูงเนาะจ้ะแต่ว่ามันเป็นปลาอ้วนปลา ปลากำลังไข่เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ตอนตอนตรงนั้นตอนแรกมันเป็นกล้วยพัดเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เอาออกแล้ว ออกแล้วก็เราก็ จะปล่อยปลาใส่เหมือนเดิมเนาะจ้ะ เป็นปลาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คือเราไปเมืองนอกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้แหละปลา ปลาหางนกยูงเนาะจ้ะเนาะ แล้วทีนี้เรามาตัดต้นกล้วย ตรงข้างหลัง แล้วก็เลย รื้อปลาเนาะจ้ะเนาะ รื้อปลาออก เปลี่ยนน้ำใหม่เนาะจ้ะตรงนี้เราจะจัดสวนใหม่จ้า อันนี้เป็นถังน้ำพุนะจ๊ะเนาะ ถังน้ำพุจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเรารื้อใหม่เราทำใหม่ทั้งหมดจ้า เอาปุ๋ยไปใส่ นาจ้ะพี่น้อง เราจะเอาดินที่เราผสมไว้เป็นกระสอบกระสอบเนาะ เอาไปใส่กล้วยนะจ๊ะเนาะ กล้วยที่ทุ่งนาจ้ะ เอาดินปลูกใส่รถเลยเนาะพี่น้อง ก็สิเอาไปมื้ออื่นจ้าบ่ได้เอาไปมื้อนี้ดอก เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิเอา ดินปลูกไปใส่กล้วยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ พอใหญ่เล่าอยู่พี่น้อง ก็สิใหญ่เล่าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าแบบใด อันนั้นฝั่งนั้นเป็นเฮือนเอื้อยเนาะจ้ะฝั่งนี้ก็เป็นเฮือนเอื้อย อันนี้เป็นเหล้าพอเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เราเอาออก เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นย้ายแนวใด โอ้ยมีแต่เหล็กเนาะ เพิ่นใส่โซ่มาแล้วพี่น้องเบิ่ง เพิ่นใส่โซ่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะย้าย เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันหาเพิ่นย้ายแล้วจ้ะเพราะว่าข่อยก็ต้อง ต้อง ไปนะเนาะจ้ะเนาะ โอ้ มันจะได้โล่งนะเอาเนาะ
อืม
อืมโอ้ยมีแต่เหล็กขนาดเป็นคอเป็นคออยู่เบิ่งเนี่ย
อืมมาว่า
อืมมันนะดีแต่ว่าเอาเข่าออกเบิดเลย แล้วเราจะมา นะ เอาสายไฟออก
สิลั่นขึ้นมาลั่นขึ้นมาเป็นขอบเป็นขอบกันยับมายับมา
อ๋อตามนี้กับเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
แม่นตัวนึงกับเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อกูเดี๋ยวจะเบิ่งมือ อ๋อจะเห็นไปที่ไหนเลยไปนอกเตียง ให้เขาเห็นน้องก็จะสิหูว่ามันของทำใด
อืม
อืม
เสาเขามาเองเขาขายเขามาเองเขา
โอ้ไม่เตรียมไหม
คุณเขาอย่างคุณไรลืมยกเขาคนเป็นแล้วก็ตลาดมาถึง
เออหลังเฮือนบ่
นะเพื่อหลังเป็น
ก็เปิดนี่มันก็ต่อเอาก็ไม่ต้องไปตัดต่อไง เออเขาก็เป็นเนาะ แล้วขึ้นอะไรใส่หมักเวลาเขาขึ้นให้ได้มันดีขึ้น
ก็มันมีเล็กเขาได้ขายอย่างนี้ได้เล็กขาของเขาเลย
เออแล้วก็ย่างขึ้น
แม่
คอยหมุนขึ้น
ก็จักหลอกขึ้นดึงขึ้นขึ้นดึงขึ้นเลย
อ๋อ
เอาไปจักหลอกขึ้นเลยใส่โซ่ใส่กับขาอย่างคือไม่ย่างเขามีสามขา
เออเออเออ เออเออ
ไม่ย่างที่ขามัน
เออ
หลอกจักหลอกจักหลอกขึ้น
จากอันนั้นแหละ
ขึ้นแล้ว
เอออันนี้ของไอ้ตุ้มอะไรได้ไอ้ตุ้มกับยายเรา
เราไม่เรา
ที่เราไม่ตัวเดียวเราคือจะห่างเพราะว่าไอ้คอยเขาได้มาในสาม
น้ำ เราไปได้เราน้ำ
อืมสงสัยซีเมน
มันเป็นเขานั่นเขาจะอะไรกันอะไรตัวน้อยดึงซื่อตัวน้อย
อ๋อ
ตัวใหญ่นะข้างตามเขากัน
เออ เออน่ะเราตัวกลางน่ะดึงยังตัวนั้นน่ะดึงเป็นยัง
เอ็มันมาแล้วก็เรามาแล้ว
อ๋อตอนนั้นก็ดึงไว้
โอ้โซ่ใหญ่มันจะบอกเขาใส่กับมันโซ่ใหญ่
เออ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 
หนึ่งสองมันแข่งเขาเลย
อืมอืม
ดึงมาแล้วโซ่กันยับมาแล้วก็มาแล้วมา
เออ อันนี้ตัวยังไง
โอ้
ก็ไปยืนอยู่เบิ่งไก่เบิ่งฝรั่งเพิ่นยืนเบิ่งไก่อยากมาเบิ่งว่าเป็นแนวใดเพิ่นน่ะเขาย้ายมาเบิ่งเพิ่นน่ะ เออคุณแหละเลยเออคุณทำได้แล้ว เออเออเออ บักบักหน่อยมันเฮ็ดให้คักกันเนาะ <laughs>